เอาล่ะ พาทุกคนไปดูเบื้องหลัง Asoka Makeup ของ Jell Story นะคะ มาตึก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 ทั้งคืน นี่ ให้ดูเบื้องหลังคือถ่ายหน้าตู้เย็นไปเลย
เริ่มถ่ายตอนสองทุ่ม
ใช่ เริ่มถ่ายตอนสองทุ่ม ก็คือนั่งเมาส์กับเจ้าของร้านชุดไปประมาณสี่ชั่วโมง เพิ่งจะมาเริ่มถ่ายนะ โอ้โห
เอาข้างไหนวะ
production คือบ้านๆมาก
ข้าง
อยู่ถ่ายอยู่ในคอนโด
ช็อตแรกค่ะนะ
<laughs> มีความยากนิดนึงนะ ก็คือก็ต้องซ้อมท่ากันก่อนนะใดๆว่า เฮ้ย จะเริ่มช็อตไหน เต้นยังไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็คือเหมือนเป็น feel วาง storyboard อะ
ตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้นะแล้วก็ตึ๊ดแล้วก็ตึ๊ด แล้วก็ตึ๊ด
ก็คือพักดื่มน้ำบ้างอะไรบ้าง แม้ว่ามันจะเหน็บหนาวหนักหนา นี่คือหน้าแบบ โอ๊ย เพิ่งแกะ storyboard เสร็จ อะ เริ่ม อะ ถ่ายจริงปุ๊บ เริ่มถ่ายไปเลยเออใดเอยก็จะมีแบบบางช็อตที่เราต้องถ่ายข้ามใช่ไหม อย่างช็อตที่เอ่อใส่กำไลข้อมือแบบนี้นะคะ ก็จะต้องถ่ายเป็นแบบถ่ายเผื่อไว้ก่อน ถ่ายเก็บไว้ก่อนว่า เออ ก็จะมีช็อตนี้เพิ่มขึ้นมาในระหว่างกลางคลิปเนาะ ขยับขยับสามสี่รอบ แล้วทำอยู่คนเดียว สร้อยเซยอะไรก็ใส่คนเดียว ชุดเชิ้ตอะไรก็ใส่คนเดียว มั่วเม่อไปหมดนะ มีความมั่วเอยอะไรเอยก็มาลองมาลองเออ ก็ดูสวยดีนะ เป็นความอินโดอินเดียแบบประยุกต์นิดนึง ไม่ใช่แบบแท้ๆ แต่ก็เออ
ช็อตนี้ยากมากเลยอ่ะ
ช็อตนี้มันยากจริง <laughs> ยากที่ผ่ายเลยอ่ะ เออ แต่เราก็สู้ไงกระเทยก็เปิดคลิป ละไปแบบคือฟังก็คือหลอนไปเลยอ่ะ ทั้งวัน อ่ะ เปลี่ยนต่างหูบ้างอีกช็อตหนึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าไปดูใน detail ของคลิปนะ แต่ละอันคือแบบ detail มากแล้วคือใส่ใส่ข้อมือจนกระทั่งเป็นสีของเม็ดอันนั้นที่มันออกมาเป็นสีชมพู เออ ดู
สี่ทุ่ม <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ใช่แล้วสี่ทุ่มยังไม่ถึงครึ่งเลย ก็นี่ต้องมาล้างหน้าเปลี่ยนหน้าเช็ดหน้ามาอีกรอบนึง แล้วก็มาเป็นช็อตเอ่อถ่ายเก็บจริงๆ ถ่ายชุดสวยๆเนาะ ก็ร้องเพลงนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ขอ tie-in นิดนึงว่า cushion ที่ใช้วันนี้คือเป็นของดรพงษ์นะคะ
ทุกคนตอนนี้อีกสิบนาทีเที่ยงคืน <gasps> ตั้งแต่สองทุ่มกี่ชั่วโมงแล้วปะ ไปต่อทำไม กล้องซัมซุงมันเวอร์เกิน ขอแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งหิวข้าวมาก
จริงลืมถ่ายช็อตกินข้าวไปนะ
แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ไหนเอ่ยเครื่องเยอะมากทุกคน
ก็มาลองชุดกันเลยดีกว่า ใส่มั่ว ใส่มั่วจริง
ติดยังไงให้สวย
ใส่ไปเลย
จริงๆเอาพวงนี้ออกเลยแค่นี้ก็สวยแล้วเห็นปะเห็นปะ
กระเทยก็พยายามแต่งให้มันดูอินเดียนะ มีดอกมงดอกไม้มาแซมใดๆ อันเนี้ยนี่ว่ายาก เพราะว่าทำยังไงให้กล้องมันโฟกัส งงถ่ายอยู่คนเดียว อ่ะ มาเริ่มแต่งองค์ทรงเครื่องจริงๆ อันนี้จริงๆเบื้องหลังอะทุกคนเห็นเสื้อไหม เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อเก่านะ เป็นเสื้อเก่าเพราะว่าอีฉันเนี่ยร้อยโลแล้วทุกคน ฉันหาชุดใส่ไม่ได้ ฉันก็เลยต้องใส่ชุดเก่า เออ เป็นชุดนางสงกรานต์ปีที่แล้ว เป็นเสื้อที่มันพอใส่ได้นะ ยังไงทุกคนก็ไปตามนะ อันนี้คือตั้งใจมาก